ครับฝากติดตามช่องโจรบั้งไฟนะเด้อครับเฮ็ดคลิปทุกแนวครับ ทำมาหากินใส่เบ็ดตกปลาหาสมบัติ ขายของ ต้นหมอกต้นไม้พืชไม้ครับ นี่ก็ ปลากระชายครับ ประมาณ ร้อยกว่าไร่ครับ ตอนนี้กำลังปลูกอยู่ ถ้าผู้ใดสนใจโควิดก็สั่งมาได้เด้อครับ โลละบ่แพงหรอกครับ ขายเบิดทุกอย่าง
บ่ต้องสร้างอันนี้ดอกครับ ไปสร้างของผมครับ
<laughs> เจ้าก็ขายอยู่ติ
โอ้ยปลูกก้อนผุดดอก
อย่าอย่าลืมกด ไปเบิ่งช่องโจรบั้งไฟ channel เด้อครับ
ครับ
โจรโจรบั้งไฟภาษาไทยแล้วก็ channel ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
C H A N E L N N E L เด้อครับ
ครับ ช่องนี้น่าสนใจมากครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
เออโอเคครับระวังหัวน้ำร้อนครับกำลังกำลังสิลวกเป็ดครับ
ครับ
นี่ลวกเป็ดครับ เป็ดได้เป็ดเทียมมามาสิอบ
ครับ
อบ มาสิอบแบบที่เขาเอิ้นเฮ็ดกันในโทรทัศน์นะครับอันนี้
แบบอันนี้ครับ
แบบนี้อบ อบแบบนี้อบปี๊บอบปี๊บใส่เตาเออเราเอาไก่ตั้งนี้ปั๊บนี่ อบนี้ปั๊บ
ขวดก่อน ขวด
แล้วตอนคัดก็เอานี่ไปอบในหม้อ
ครับ ครับ เราจะไปรับช่วงต่อเลยครับปึ๊บ
<laughs>